สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในรากฐานที่สำคัญที่สุดของความเป็นชาติไทย นั่นคือเรื่องราวของอักษรไทยครับ อักษรไทยเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราใช้ในการบันทึกประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และองค์ความรู้ต่างๆ แต่ความเชื่อดั้งเดิมที่เราได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นในปีพุทธศักราช 1826 นั้น เป็นเพียงความจริงทั้งหมด หรือมีข้อถกเถียงทางวิชาการซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ เรื่องราวของศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดในการยืนยันความเชื่อนี้ เต็มไปด้วยความลึกลับ การตีความและการวิเคราะห์ทางโบราณคดีที่ซับซ้อน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวข้องกับกำเนิดอักษรไทย และสำรวจข้อถกเถียงของนักวิชาการเกี่ยวกับความเชื่อดั้งเดิมนี้ครับ ความเชื่อที่ว่าพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์อักษรไทย มีรากฐานมาจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งถูกค้นพบโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวชที่เมืองสุโขทัยในปีพุทธศักราช 2376 จารึกหลักที่หนึ่งเป็นเอกสารที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง เนื่องจากนอกจากจะกล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงแล้ว ยังระบุถึงความรุ่งเรือง ความยุติธรรม และความอุดมสมบูรณ์ของอาณาจักรสุโขทัยอย่างละเอียด และมีข้อความระบุถึงการประดิษฐ์ลายสือไทยว่า เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ และใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยจึงมีเพื่อพ่อขุนผู้นั้น อักษรที่ปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่งมีลักษณะเด่นคือการเขียนสระและพยัญชนะอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ไม่เหมือนอักษรไทยปัจจุบันที่สระอยู่บน ล่าง หน้า หลัง ซึ่งนักวิชาการเชื่อว่านี่คือการสร้างนวัตกรรมที่ทำให้การเขียนภาษาไทยง่ายขึ้น แม้ว่าจารึกหลักที่หนึ่งจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด แต่เมื่อมีการเปรียบเทียบกับหลักฐานทางโบราณคดีอื่น ๆ และอักษรในยุคใกล้เคียง ก็เกิดข้อสงสัยและข้อถกเถียงทางวิชาการขึ้นมา นักวิชาการส่วนหนึ่งเชื่อว่า อักษรที่พ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้นนั้น มีรากฐานมาจากอักษรขอมหวัดที่ใช้กันอยู่ในราชสำนักยุคก่อนหน้า หรือได้รับอิทธิพลจากอักษรพราหมี หรืออักษรมอญโบราณ ซึ่งแพร่หลายอยู่ในภูมิภาคนี้ การประดิษฐ์ของพ่อขุนรามคำแหงจึงอาจจะเป็นการปรับปรุง พัฒนา หรือสร้างมาตรฐานมากกว่าการคิดค้นใหม่โดยสิ้นเชิง ข้อถกเถียงที่สำคัญที่สุดและโด่งดังที่สุดคือ เรื่องอายุของจารึกหลักที่หนึ่งครับ นักวิชาการบางกลุ่ม เช่น จิตรภูมิศักดิ์และไมเคิลไรท์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า ภาษาและรูปแบบการเขียนบางอย่างในจารึก มีความทันสมัยคล้ายคลึงกับเอกสารในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น และมีภาษาที่ใช้ในการบรรยายถึงกษัตริย์ ที่แตกต่างจากจารึกอื่น ๆ ในยุคสุโขทัยที่เก่ากว่า ข้อสงสัยเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าพ่อขุนรามคำแหงไม่มีตัวตนครับ แต่หมายความว่าจารึกหลักที่ 1 อาจถูกสร้างขึ้น หรือถูกคัดลอกในภายหลัง หรืออาจเป็นจารึกที่มีการผสมผสานระหว่างเนื้อหาในอดีต กับภาษาในยุคหลัง เพื่อวัตถุประสงค์ในการสร้างความชอบธรรม และความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ ให้กับสถาบันกษัตริย์ในยุครัตนโกสินทร์ ไม่ว่าข้อถกเถียงทางวิชาการจะสรุปอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ อักษรไทยได้พัฒนามาจากรากฐานที่มั่นคง และสืบทอดมาอย่างต่อเนื่องครับ อักษรไทยได้ถูกพัฒนาต่อมาในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ มีการจัดวางสระให้เป็นระบบ เพิ่มเครื่องหมายวันตอน และสร้างมาตรฐานให้กับการเขียนที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน อักษรไทยคือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เราสามารถศึกษาและเข้าใจประวัติศาสตร์ของตนเองได้ อักษรคือตัวเชื่อมที่ผูกพันผู้คนในชาติเข้าไว้ด้วยกัน และเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของประเทศไทย ประวัติศาสตร์กำเนิดอักษรไทยจึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ มันเป็นส่วนผสมของตำนาน ความเชื่อ และการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ ที่ท้าทายให้เราต้องเปิดใจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน ไม่ว่าผู้ประดิษฐ์อักษรไทยจะเป็นใครหรือเมื่อไหร่ สิ่งที่เราควรตระหนักคือ คุณค่าของอักษรที่เราใช้ครับ เพราะมันคือมรดกทางปัญญาที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างและรักษาไว้ให้เราใช้ในการสร้างสรรค์อนาคต สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ และเห็นความสำคัญของภาษาที่เราใช้ทุกวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ